สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคำถามที่ฝากถามมาว่าซิลิโคน MENTOR เนี่ยมันดียังไงนะคะ หมอก็ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่สมัยเรียนก็โอ้โหผ่านมานานแล้วนะคะ MENTOR เนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวที่ หนึ่ง มีการใช้กันมานานมาก มันผลิตมามากกว่า สามสิบ ปีนะคะ paper มัน support ค่อนข้างสูง ซิลิโคนยี่ห้อนี้หนึ่งหมอต้องบอกก่อนว่ามันเป็นของอเมริกานะคะ มันผ่านอองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาในการ approve ในเรื่องของคุณภาพ ผ่านองค์การอาหารและยาของเมืองไทย แล้วก็ของโซนยุโรปอีกหลายประเทศเลยนะคะ สิ่งที่หมอชอบมากๆคือ หนึ่งมันมีการพัฒนาเทคโนโลยีของเขาไปเรื่อยๆ อันที่สองมันมีการศึกษาที่ support ข้อมูลทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะมากนะคะ จึงเป็นซิลิโคนที่ศัลยแพทย์ตกแต่งในในหลาย ๆ ที่ใช้กันมานาน แล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับอยู่จนมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็เกิน สามสิบถึงสี่สิบ ปี แล้วก็ ยังมีการพัฒนาไปเรื่อย ๆ ก็ยังมีรุ่นใหม่หรือว่ามีทรงใหม่ ๆ ที่มีการปรับปรุงให้มันเหมาะสมกับในแต่ละแต่ในแต่ละประเทศนะคะ อย่างเช่นในในโซนเอเชียของเราเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของ ultra high หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่เหมาะสมกับคนในกลุ่มประเทศนั้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นซิลิโคนที่หมอมั่นใจแล้วก็ไว้ใจในการใช้นะคะ แล้วก็ มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนานมากๆเลยนะคะ